ชีวิตผ่านไปเร็วนะ พระศาสดาถึงบอกอย่าประมาทนะ ความไม่ประมาทเนี่ยเป็นยอดแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่พระองค์เปรียบเหมือนดอกมะลิไง ดอกมะลิเนี่ย ไม้ที่จัดว่าเป็นดอกหอมเนี่ยดอกมะลิเลิศที่สุดพระองค์ก็เลยเปรียบเหมือนกุศลธรรมกุศลธรรมทั้งหลายเนี่ยอะไรที่เป็นยอดพระองค์บอกความไม่ประมาทเป็นยอด แล้วความไม่ประมาททำยังไงอ่ะเราก็บอกเนี่ยอย่าประมาทอย่าประมาท ก็ต้องมีการลงรายละเอียดไปอีก พอบอกไม่ประมาท คนก็มองได้ตื้นบ้างลึกบ้าง บางคนก็บอกว่าอันเนี้ยผมข้ามถนนระมัดระวังเนี่ยผมไม่ประมาทแล้วล่ะก็ใช่อยู่แต่ตื้นมากเลย บางคนก็อาจจะบอกว่าเนี่ยผมทานอาหารพอดีผมไม่ประมาท นี่ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยนะแต่ก็ยังตื้นลงมาตื้นยังตื้นไปอีก พระองค์ว่ายังไงพระองค์บอกว่าผู้ไม่สำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาทผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาทและสำรวมอินทรีย์สำรวมอะไรอ่ะอินทรีย์มันมีต้องเยอะนะในรูปมันก็มี5ช่องตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ใจเนี่ยมันตั้งไปทั่วนั่นแหละใจมันตั้งในกายพอมันใจมันมาอยู่ที่กายปุ๊บมันก็อยู่ที่มันจะไปกายในส่วนตาส่วนหูส่วนจมูกส่วนลิ้นส่วนกายใจมันต้องเลือกอีก พอมาส่วนนามธรรม มันก็มีตัวเลือกอีก3เวทนาสัญญาสังขาร มีสำรวมอินทรีย์ก็คือพระองค์ให้สำรวมใจให้สำรวมใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวเพราะปกติใจมันจะวิ่งไป4อารมณ์ไงมันจะมีรูปเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นอารมณ์ที่ตั้งวิญญาณ4ที่พระองค์ตรัสว่าวิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยเห็นไหมมีรูปเป็นอารมณ์อารมเนอารมณะอารมณังเนี่ยนะอารมณ์เห็นไหมภาษาไทยเราใช้คำเดียวกันกับบาลีภาษาพระเจ้าเห็นไหมหลายคำมากจึงว่าเวลาเราเรียนภาษาไทยเนี่ยนะเราได้เปรียบกว่าชาวต่างประเทศเยอะ ต่างประเทศก็ยังสับแสงไปอย่างอื่นนี้แต่เราเนี่ยตรงบาลีหลายคำเลยอันนี้เราก็หยิบมาใช้แต่อารมณ์แบบของเราเนี่ยอาจจะแคบไปนิดนึงอารมณ์บางอย่างพวกเราก็อารมณ์โลภโกรธนะรักเกลียดพอใจไม่พอใจแต่ใครจะรู้บ้างว่ารูปเป็นอารมณ์ พอบอกรูปเป็นอารมณ์งงนะรูปมันจะเกี่ยวกับอารมณ์ยังไงแต่พระเจ้าบอกรูปเนี่ยคืออารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณอันหนึ่งเวทนาซึ่งมีสามอาการสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณสัญญาความจำได้หมายรู้เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณในพระสูตรจะบอกอย่างนี้ว่าวิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพวิญญาณก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ นะวิญญาณอาศัยสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้อารมณ์ของพระศาสดากว้างกว่านะกว้างกว่าไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธอะไรแต่เป็นรูปอ่ะนิ่งๆเฉยๆเวลาจิตตั้งในรูปเนี่ยไม่ได้คิดอะไรไงนะก็นิ่งๆนี่ก็เป็นอารมณ์แล้ว เนี่ยอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณจึงมีสี่ดังนั้นวิญญาณก็เลยวนเกิดดับวนไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ วนตั้งอาศัยในสี่ธาตุแสดงว่ามันไม่สำรวมไงใช่ไหมมันฟุ้งอาการที่ปล่อยให้มันไปตั้งสี่ธาตุตั้งไปตั้งมาคิดไปนั่นโน่นนี่เนี่ยอันนี้ฟุ้งแต่พอสำรวมคืออะไรเอามันมาตั้งอารมณ์อันเดียวเช่นจับมาอยู่กับกายที่เรารู้ลมหายใจนี่แหละ พอมาอยู่กับกายปุ๊บนิสัยของสัตว์น่ะผู้ยึดติดเนี่ยมันก็อยากไปรู้นั่นรู้นี่ไงมันก็ดิ้นรนขวนขวายดังนั้นเวลาเราจะหยุดคิดมันเลยอึดอัด นะโอ้โหห้ามความคิดนี่ยากมากมันก็จะอยากไปคิดนั่นน่ะอนุสัยของสัตว์นะสัตตานังมีอนุสัยในการที่จะอยากได้ภพอยากได้อารมณ์อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณอยากได้ชาติได้ภพแล้วไม่พออยากเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นดังนั้นเวลาหลุดไปคิดปุ๊บเนี่ยไม่ได้ทิ้งหรอกคิดต่อแต่จะคิดไปสักพักหนึ่งนะรู้เนื้อรู้ตัวค่อยทิ้งทิ้งนะ พระองค์ก็เลยให้เราเนี่ยสำรวมอินทรีย์คือสำรวมใจอยู่กับอารมณ์อันเดียวไงพอเราทำอย่างเนี้ยพระองค์บอกไม่ประมาท ไม่ประมาทละ แต่ถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยพระเจ้าบอกประมาท นี่ความประมาทไม่ประมาทเนี่ยวัดกันที่นี่เห็นนะเนี่ยความลึกของพระองค์ นะอย่ากินเหล้านะนี่ก็เฮ้ยผมไม่ประมาทผมไม่กินเหล้าหรอกนี่ใช่ไหมยังตื้นไปนี่มันแค่ศีลนะ นี่มันมาคุมจิตเลยนะนี่ลึกต้องลึกเข้ามาถึงขนาดนี้ ดังนั้นเวลาบอกไม่ประมาทเนี่ยคนก็จะนึกกันไปหลากหลายก็เลยต้องกลับมาหาพระศาสดาอีกเช่นกันว่าแล้วพระองค์บอกว่ายังไงล่ะความไม่ประมาทเนี่ย นั่นน่ะถึงบอกให้มาถามพระพุทธเจ้าเรื่อยๆไง มาถามพระพุทธเจ้ามีอะไรสงสัยปุ๊บถามพระพุทธเจ้านะอยู่ต่อหน้าพระองค์แล้วก็คืออยู่ต่อหน้าพระธรรมนี่อันเป็นศาสดาแทนต่อไปเปิดอ่านนะ <laughs> ต้องเปิดอ่านแต่ไม่รู้ว่าธรรมะที่เราสงสัยจะอยู่หน้าไหนไง อันนั้นละยากนิดหนึ่งนะยากนิดหนึ่งแต่มันก็ดีกว่าในครั้งพุทธกาลนิดหนึ่งนะมุมดีนะที่เห็นนะคือในครั้งพุทธกาลเนี่ยจะดีกว่าตรงที่หนึ่งถ้าเราเจอพระเจ้าปุ๊บเนี่ยจบเลยนะใช่ไหมพอพระเจ้าเนี่ยรู้อินทรีย์ของสัตว์รู้วาระจิตรู้อะไรหมดรู้ว่า เราสร้างเหตุปัจจัยมาขนาดไหนและให้ธรรมะอะไรเราจึงบรรลุได้เร็ว แต่วันนี้ไม่มีสาวกธรรมไม่ได้พระเจ้าก็ปรินิพพานแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้คืออะไรเรามีพระธรรมเกือบทั้งชีวิตของพระเจ้าเนี่ยอยู่ในมือซึ่งแต่ก่อนไม่มีไงแต่ก่อนใช้การทรงจำกว่าจะได้เจอพระพุทธเจ้าเดินกัน2 เดือน3 เดือนกว่าจะได้เจอสงฆ์สาวกเพราะหลีกเล้นอยู่ในป่าต้องเดินทางค้างคืนนะที่พระเจ้าบอกเนี่ยการได้ไปเจอสมณะเนี่ยผู้ที่รู้คำพระศาสดาเนี่ยถึงแม้จะต้องเดินทางพกเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ควรแต่ก่อนเขาต้องการองค์ความรู้กันขนาดนั้นไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตไงเดี๋ยวนี้กดพุทธวจนะปุ๊บขึ้นมาเต็มเลยใช่ไหมหาได้ง่าย นี่ก็จัดเป็นความโชคดีของยุคปัจจุบันไงแต่พอง่ายก็ วันหลังน่ะ เดี๋ยวทำอย่างอื่นก่อน ก็ง่ายเกินอีกพอง่ายเกินปุ๊บก็ประมาทอีกนะผัดวันประกันพรุ่งนะ สมัยก่อนพอหาไม่ได้ปุ๊บเนี่ยต้องตั้งใจจริงๆดูปุกุสาติสิ จะมาพบพระเจ้าใช่ไหมเดินทางมาโอ้ยกี่วันกี่เดือนก็ยังไม่ถึงเลยจนมาพักที่โรงนาพอพักที่โรงนานะก็มาเจอสมณะรูปหนึ่งนะปุกุสาติก็ไม่ได้ว่ายังไงสมณะรูปนั้นก็ขอพักค้างแรมที่โรงนาเหมือนกันแต่เจ้าของโรงนาบอก มีคนพักอยู่แล้วเนี่ยต้องไปขออนุญาตเขาก่อนปุกุสาติก็อนุญาตมาพอตกเย็นก็นั่งสมาธิกันทั้งคู่เลยนะ นั่งไปนั่งมานะ สมณะอีกรูปหนึ่งบอก คนนี้นี่นั่งสมาธิดีเนาะเราไปคุยด้วยซะหน่อยสิ พอเข้าไปคุยบอกว่าเนี่ย ศรัทธาใครล่ะมาบวชเนี่ยบอกอ๋อศรัทธาสมณะโคตมะ นะ ได้ข่าวว่าอยู่ที่เมืองนี้เมืองนี้เนี่ยกำลังจะเดินไปเนี่ยนะจะเดินทางไปขอฟังธรรมะซะหน่อยเห็นไหมโอ้แต่ก่อนก็จะได้ฟังธรรมนะไม่ง่ายนะ มีนั่งรถกันมาเป็นชั่วโมงเลยนะนี่เขาเดินกันเป็นเดือนนะ ปรากฏว่าสมณะที่คุยด้วยคือพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็โอ้สมณะรูปนี้นี่ศรัทธาเราเดี๋ยวจะแสดงธรรมคิดในใจพระเจ้าก็คิดในใจว่าเดี๋ยวให้ธรรมะซะหน่อยก็เลยบอกเดี๋ยวจะให้ธรรมะกับท่านปุกุสาติก็ไม่รู้จักนี่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่เคยเห็นน่ะได้ฟังแต่ข่าวนะเขาว่าองค์เนี้ยเก่งมากเลยตรัสรู้ก็ เลยบอกว่าอาวุโสพูดไปสินะ ก็บอกพระเจ้าในลักษณะที่ก็ไม่ได้เคารพอะไรก็ อยากพูดธรรมะให้ฟังก็พูดไปนะพระเจ้าก็พูดไปพูดไป นานเลยล่ะถ้าอ่านพระสูตรนี้น่าจะเป็นชั่วโมง ก็แสดงธรรมไปเรื่อยไปเรื่อยก็ลึกซึ้งปราณีตขึ้นไปจนทั้งปุกุสาติซึ่งก็เป็นปุถุชนที่ไม่เคยเจอพระเจ้าไม่เคยอะไรแต่พอฟังไปเรื่อยๆเนี่ยก้มลงกราบเลยบอกคนนี้ต้องพระเจ้าแน่นอน แล้วก็กราบขอขมาว่าเนี่ยเราได้ล่วงเกินเนี่ยเรียกท่านว่าอาวุโส <laughs> นะ แล้วก็เลยขอบวชนะพระเจ้าก็บอกไม่เป็นไรหรอกนะถ้างั้นก็ไปหาบาตรจีวรมา <coughs> ปรากฏว่าขณะไปหาบาตรจีวรเสียชีวิตตายก่อนเห็นนะ สาวกก็เลยถามว่าคติของเขาเป็นอย่างไรรอดไหมรอดนะ <laughs> อริยบุคคล นะ รู้สึกจะได้โอปปาติกะนะอนาคามี พอคนได้อย่างเงี้ยคงจะบอกว่าคนเนี้ยไม่ทำให้พระองค์ลำบากด้วยการแสดงธรรม <laughs> นะคือแสดงธรรมแล้วคุ้มค่าหน่อยไงใช่ไหม เขาได้เปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนภาวะเปลี่ยนภูมิธรรมนะได้มีศรัทธาได้เข้าสู่ความเป็นอริยะบุคคล นะ จะไม่ค่อยได้ยินพระพุทธเจ้าบ่นลำบากเท่าไหร่นะ ใครจำได้มีครั้งหนึ่งที่พระเจ้าบอกใครว่าทำให้พระองค์ลำบากพระอานนท์เพราะอะไร <coughs> ชาวบ้านนี้ตาย400 500ภิกขุเสียชีวิตเท่านั้นเท่านี้ในเมืองกี่ร้อยคนนั้นไปพบไหนพระเจ้าข้าไปเป็นอะไรเท่านี้คนไปไหนโอ้โห ให้พระเจ้าพยากรณ์เป็นร้อยเลยคิดดูดิต้องนั่งดูเท่าไหร่แต่พระเจ้าพยากรณ์ทั้งหมดนะเสร็จแล้วพระเจ้าบอกอานนท์เธอกำลังทำให้ตถาคตลำบากนะนี่ <laughs> โอ้โห ระดับพระญาณของท่านนะ รู้หมดใครไปที่ไหนอย่างไรอันนี้พระสารีบุตรก็จะสรรเสริญพระศาสดาว่าเนี่ยรู้วิมุตติญาณทัศนะของบุคคลอื่นนะการหลุดพ้นของบุคคลอื่นนะเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญชำนาญนะมีความสามารถ <coughs> ใครอยากไปเจอพระพุทธเจ้านะใครอยากเห็นพระพุทธเจ้าอยากพบบ้างนะ ก็มีพอสมควรนะแต่ต้องอยากให้ถูกทางนะ อยากแบบถูกอยากแบบผิดเป็นยังไงถ้าโยมอยากเจอพระเจ้าแล้วบอกว่าก็ปล่อยตัวเลื่อยเปื่อยไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะแล้วแค่ตั้งความปรารถนานะก็อาจจะได้เจอหรือไม่ได้เจอแต่แน่ๆต้องผ่านนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยแต่ถ้าโยมอยากจะเจอพระพุทธเจ้าจริงๆโยมจะต้องได้อะไรได้อนาคามีไปอยู่สุทธาวาส โยมต้องละสังโยชน์4ข้อหรือ5ข้อให้ได้แล้วนั่นน่ะโยมจะเจอพระเจ้าเนี่ยหลายพระองค์เลยด้วยแล้วเจอแล้วไม่พอหลังจากเจอแล้วเนี่ยโยมปรินิพพานด้วยแต่ถ้าโยมไม่พยายามทำให้ตนเองถึงระดับโอปปาติกะสังโยชน์4สิ้นหรือสังโยชน์5สิ้นนะ <coughs> โยมจะไปเจอพระเจ้าแบบปุถุชนซึ่งก็ยังมีความเสี่ยงเพราะคนที่เจอพระเจ้าใน สมัยพุทธกาลเนี่ยปริพาชกมาเจอไม่บรรลุก็มีบรรลุก็มีนะเจอก็จริงแต่ยังมีความเสี่ยง ได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วล่ะทัศนานุตริยะเนี่ยโอ้พระองค์งดงามนะสง่าลักษณะมหาบุรุษ32ประการแต่เราได้ธรรมะไหมเนี่ยประเด็นสำคัญนะอาจหลุดก็ได้ที่ผ่านมา 2,000 กว่าปีนี้ก็คงจะหลุดพอสมควรใช่ไหมครั้งก่อนก็คงฟังบ้างนะแต่อยู่ไกลๆลิบๆได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างหลุดมาอีก 2,000 กว่าปีนะ ชาตินี้ห้ามหลุดแล้วนะ ชาตินี้อย่างน้อยขั้นต่ำต้องโสดาบัน ดังนั้นคนที่ปรารถนาจะเจอพระพุทธเจ้าเนี่ยช่วยละสังโยชน์ให้ได้อย่างน้อย4ข้อหรือ5ข้อนะเป็นอนาคามีให้ได้แล้วจะเจอแบบสบายๆนะ <coughs> เจอแบบตัวเองก็เอาตัวรอดได้ด้วย เราลองดูความปรารถนาของยมสะยมพบาล นี่ก็ยังไม่สวยหรูเท่าไหร่นะ เขาปรารถนาพระพุทธเจ้าเล่าความคิดของยมสะให้กับภิกขุฟังว่ายมสะเนี่ยปรารถนาให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกโอ้โห แล้วจังหวะจะเกิดทันไม่ง่ายไง ตัวเองก็วนเกิดวนตายวนเกิดวนตายไปพระเจ้าองค์ที่จะมาเกิดคราวหน้าก็วนเกิดวนตายใช่ไหมกว่าจะอุบัติจังหวะไหนก็ไม่รู้แล้วตัวเองเนี่ยวงรอบจะต้องจังหวะให้ชนกันพอดีเนี่ยโอ้เป็นความปรารถนาที่เกิดได้ยากไง เกิดได้ยาก <coughs> แล้วเขาปรารถนาอีกว่านอกจากเกิดทันไม่พอ นะขอให้ได้เข้าไปนั่งใกล้ขอให้พระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมแก่เรานะขอให้เราได้รู้ทั่วถึงธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนี่ปรารถนาให้จบนะแต่ถึงจะปรารถนาจบอย่างนี้นะแต่ระหว่างรอคอยก็ต้องไปเกิดในคติห้านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดาวนไปวนมาอย่างนี้คือไม่พ้นนรกอยู่ดีนะเนี่ยดังนั้นความปรารถนาของยมสะก็ยังไม่สวยหรูเท่าไหร่ยังต้องผ่านทุกขติอยู่ ดังนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยการเกิดของพระพุทธเจ้าเนี่ยยากเต่าตาบอดเจอแอ่งไม้ไผ่เหมือนกันยากเท่ากับการได้อัตภาพเป็นมนุษย์มนุษย์พวกเราเนี่ยตายไปปุ๊บจะได้มนุษย์อีกครั้งเนี่ยคือพระเจ้าองค์หน้าเกิดยาวมากพระเจ้าเกิดองค์นี้อีกพระองค์ต่อไปจะเกิดอีกนานเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่งเท่ากับเราตายจากมนุษย์วันนี้ถ้าเป็นภาวะปกติตามที่พระเจ้าทรงพยากรณ์ไว้นั่นคือเราจะได้ความเป็นมนุษย์อีกทีคือมนุษย์อายุ 80,000 ปีนะเราได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งที่น่าสงสัยคือระหว่างนี้อยู่ตรงไหนนี่แหละนะระหว่างนี้นะถ้าไปอยู่เป็นพรหมก็โชคดีไป แต่ส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างล่างไงเพราะว่ามนุษย์เทวดาเนี่ยจะมีปริมาณที่พวกเราหลุดไปได้แค่เศษดินปลายเล็บน้อยมาก ดังนั้นยังไงชาติปัจจุบันเนี่ยก็ต้องพยายามเพียรทำความเพียรอย่าประมาท จะรอ MP3 ไปตอนตายไม่ได้นะ เดี๋ยวเกิดไม่มีใครอนุเคราะห์แล้วก็งานยุ่งเลย แนะนำพระสูตรเดียวเนี่ยแน่ๆเนี่ยปฏิจจะเนี่ยนะพกแผ่นเดียวเอาตัวรอดได้แน่นะในพระสูตรเดียวเนี่ยถ้าจะบีบลงไปอีก4บรรทัดเอา4บรรทัด ไกลการทรงจำน้อยกว่า4บรรทัดอิทัปปัจจยตา อิมัสมิงสติทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปเอาให้คล่องปากขึ้นใจเลยนะเพราะอันนี้อันเดียวพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยโสดาบันจะใคร่ครวญตรงนี้เพียงพอนะเนื้อธรรมเพียงบทเดียวนะเข้าใจธรรมเพียงบทเดียวก็พอแล้ว พระสูตรแนะนำ หรือใครทราบหลายๆพระสูตรก็ จะทราบพระสูตรง่ายๆอีกเยอะนะเช่นเมื่อเช้าที่แนะนำไปกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมโอ้อันนี้ก็ดีมากเลยถ้าไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายก็คือคนคนนั้นไม่ลืมอมตะได้อมตะแน่นอนกายคตาสติอันชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นบริโภคแล้วถ้าโยมกินกายเนี่ยเอาจิตมาตั้งอยู่ในกายเนี่ยเรียกว่าบริโภคอมตะนะบริโภคให้อิ่มเลยนะอันเนี้ยกินให้เต็มที่เลย เอาให้อ้วนไปเลยนะอันนี้ไม่ว่าอ้วนไม่ว่านะ เท่ากับบริโภคอมตะ กายคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วกายคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้วเบื่อไม่ได้ด้วยนะ วันไหนทำแล้วเบื่อเนี่ยกำลังเบื่ออมตะแล้วเนี่ยนะ นี่จะไปสู่ความตายแล้วจะโดนมารไล่ตะครุบหลังแล้วเนี่ย เนี่ยตัวกายคตาสติพระศาสดาสรรเสริญไว้มาก ตรัสไว้เยอะมากเลยแล้วพระองค์ก็บอกตัวพระองค์เองเนี่ยก็ใช้นะตัวพระองค์เองใช้ทำให้พระองค์เนี่ยมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากซึ่งสาวกถามมาว่าโอ้โหพระศาสดาเนี่ยมีฤทธานุภาพมากเหลือเกินนะเป็นเพราะอะไรพระเจ้าบอกอยากทราบไหมนะบอกตถาคตตั้งจิตไว้ในกาย กายคตาสติ และมันก็คืออันเดียวกับสติปัฏฐานสี่อันเดียวกับอานาปานสติอันเดียวกันหมดเลยนะ ดังนั้นก็ให้เราเอาเนี่ยหลักๆง่ายๆอย่างเงี้ยในการประพฤติปฏิบัติยังไงถ้าวันนี้โยมรู้แล้วมีศรัทธาเชื่อมั่นปฏิบัติตามคำพระศาสดาข้อมูล 2,000 กว่าปีเนี่ยบอกว่าอย่างเงี้ยเอาตัวรอดได้แน่นอนนะแล้วก็ทำมากเจริญมากนึกขึ้นเมื่อไหร่ก็ดึงจิตอยู่ที่กายดึงจิตอยู่ที่กายจิตกำลังไปสร้างภพไงกำลังสร้างชาติเมล็ดพืชกำลังปลิวตกบนผืนนากำลังงอกเราปัดทิ้งเลยนะเอาเมล็ดพืชออกละนันทิละความเพลิน แล้วก็ไม่ประมาทคือสำรวมอินทรีย์ดึงจิตอยู่ที่กายที่ลมเราเนี่ยง่ายๆแค่นี้ไม่มีอะไรซับซ้อนส่วนข้อธรรมที่ลึกซึ้งปราณีตอะไรเราก็อ่านไปตามควรแก่เหตุเข้าใจเท่าที่เข้าใจวิธีในการเข้าใจคำศาสดาพระองค์บอกไว้แล้วคืออะไรอ่านบ่อยๆฟังบ่อยๆฟังเนืองๆเราจะค่อยๆเก็บประเด็นได้ฟังซ้ำนี่แหละนะอ่านซ้ำฟังซ้ำหลายเดือนก่อนไปทางอีสานเนี่ยนะไปดูนักเรียนที่เขาได้รับแจกหนังสือปฐมธรรมไปเยอะแยะหยิบอ่านจนเปื่อยอ่ะภูมิใจมากเลย บอก เข้าไปชมหนูน้อยเก่งมากเยี่ยมนี่ต้องอย่างนี้หนังสือต้องอย่างนี้นะต้องเย็นอย่างเงี้ย ถ้าหนังสือเอี่ยมๆนี่ไม่ดีนะ <laughs> แสดงว่าไม่ค่อยได้หยิบอ่านเลยนะโอ้นี่แบบเปื่อยแล้วเปื่อยอีกอ่ะ เลยให้เล่มใหม่ให้คนจัดเล่มใหม่เขาเลย แล้วขีดเขียนนะเยอะแยะไปหมดนะนั่นน่ะนั่นน่ะ เสพครบเนี่ยเห็นเลยว่าเสพครบมาก เหมือนจากพระโอษฐ์อาตมานะใช่ไหม มีใครหยิบมาให้ดูสักเล่มสิในห้องเนี้ยนะมีไหมเอามาให้ดูเนี่ยนะ หยิบมาสองเล่มก็ได้เล่มสองเล่มอ่ะ เนี่ยเป็นไงนะแปะเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยยุบยิบเลยมีตัวอย่างสองเล่มนะสงสัยเยอะมนุษย์เจ้าปัญหานะไอ้โน่นอะไรไอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยนะเนี่ยเหน็บไปการอยู่ผู้เดียวนะไฟดับรูปมีในตนตนมีในรูปหมายถึงอะไรนะเนี่ยอะไรคนเจ็ดแบบการเป็นมัคคโกวิโทพระศาสดาเก่งยังไงนะหลักเกณฑ์วัดอรหันต์เนี่ยอัตตาอนัตตานิพพานเนี่ยวัดจากตรงไหนดูโอ้โหคำตอบทั้งนั้นเลยนะนี่ต้องให้เย็นอย่างนี้เนี่ยนะ นี่ก็ขุมทรัพย์นะ
เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี เมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิด ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนนะที่ได้มา ฟังธรรมในวันนี้อันเป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ขออนุโมทนาแล้วก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกเรา ได้ รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้ทรงบัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญนะ